ประชาชนนะครับด้วยการจัดงานที่เราเรียกว่าด๊ะด๊าดดนตรีของดีโคราช ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ อย่างที่ท่านนายกบอกนะครับด๊ะด๊าดก็มีกันเยอะๆนะครับดนตรีแต่คำว่าของดีเมืองโคราชเนี่ยผมเข้าใจว่าคงจะไม่ได้บอกว่าเฉพาะดนตรีเท่านั้น เพราะว่าของดีเมืองโคราชเนี่ยมีเยอะมากนะฮะ วันนี้นะครับถ้าพูดถึงของดีเมืองโคราชเนี่ย ถ้าพูดถึงคำว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับเราก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยซอฟต์พาวเวอร์จริงๆนะครับก็หมายถึงพลังที่อ่อนโยนที่จะเป็นพลังทางเศรษฐกิจนะครับอาทิเช่น อย่าง ขณะนี้เนี่ยจังหวัดโคราชเราก็มี มรดกโลกนะครับที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกก็คือเขาใหญ่ แล้วก็มีแหล่งสงวนชีวมณฑลที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกก็คือที่สแกราช สองเรื่องนี้เป็นความยิ่งใหญ่ความสมบูรณ์ทางธรรมชาติของจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็เร็วๆนี้นะครับตอนนี้คนโคราชก็ลุ้นกันอยู่นะครับเรากำลังจะได้รับการรับรองหรือไม่เพราะอุทยานธรณีโคราชนะครับที่ครอบคลุมพื้นที่ห้าอำเภอ นะครับเราเสนอตัวไปยังยูเนสโกให้ประกาศให้พื้นที่ห้าอำเภอเนี่ยนะครับก็คืออำเภอเมืองสูงเนินสีคิ้ว เฉลิมพระเกียรติขามทะเลสอเนี่ยเป็นอุทยานธรณีโลก คณะกรรมการยูเนสโกเข้ามาตรวจแล้วนะครับถ้าเราได้รับการประกาศเนี่ยนะครับโคราชจะเป็นไม่ใช่เมืองของดีของประเทศไทยเป็นเมืองของดีของโลกเลยนะครับที่เราได้ได้สามมงกุฎจากยูเนสโกจะเป็นการแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ทางด้านธรรมชาตินอกจากธรรมชาติแล้วนะครับอย่างวันนี้ ระดับดนตรี นะครับโคราชก็อุดมสมบูรณ์ด้วยดนตรีนะครับศิลปะ การแสดงนะครับอย่างเมื่อเดือนที่แล้วเราก็ได้รับข่าวดี ศิลปินเมืองโคราชคุณกำปั่นบ้านแท่นได้รับการประกาศให้เป็นศิลปินแห่งชาติในฐานะที่ผู้รักษาตำนานเพลงโคราชเอาไว้ นี่ก็คือความยิ่งใหญ่ หรือถ้าพูดถึงมวยนะทุกท่านชอบมวยมวยที่เอาผ้าพันมือเนี่ยที่เขาเรียกว่ามวยคาดเชือกเนี่ยก็คือมวยไทยโคราชอายุหลายร้อยปีก็เป็นตำนานนี่ก็เป็นของดีเมืองโคราชวันนี้ดนตรีก็เหมือนกันนะครับ อย่างวงสุรนารีของเราเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นวงดนตรีที่ไม่ใช่มีชื่อเสียงแค่ในประเทศนะครับมีชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยเพราะว่าเป็นแชมป์โลกอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นของดีนะครับที่เป็นสิ่งที่เราต้องภาคภูมิใจฉะนั้นการที่ได้จัดงานวันนี้ขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นการแสดงออกถึงสิ่งดีๆที่เมืองโคราชมีอยู่เพื่อให้พี่น้องประชาชนภาคภูมิใจแล้วเราก็สามารถที่จะใช้สิ่งต่างๆเนี่ยเป็นพลังทางเศรษฐกิจเนี่ยที่เขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์เป็นพลังที่อ่อนโยนที่เกิดจากวัฒนธรรม คราวนี้เราไม่ใช่มีแค่ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ strong power เราก็มีรถไฟความเร็วสูงเนี่ย strong power นะฮะมอเตอร์เวย์เนี่ย strong power นิคมอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยดีๆเนี่ยคือ strong power ฉะนั้นโคราชก็มีทั้งสองพลังเลยพลังทางด้านโครงสร้างพื้นฐานกับพลังทางด้านวัฒนธรรมอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับฉะนั้น จังหวัดเรานะครับถ้าเราสามารถหล่อหลอมสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็เชิดชูให้มันเด่นเนี่ยก็จะเป็นจุดขายทางด้านเศรษฐกิจการลงทุนแล้วก็การท่องเที่ยวอย่างวันนี้นะครับงานด๊ะด๊าดดนตรีที่ได้ริเริ่มขึ้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการจัดงานนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความสุขนะครับเราก็เครียดกับเรื่องโควิดกันมาสองปีตอนนี้เริ่มเปิดประเทศนะครับสถานการณ์โควิดก็เริ่มคลี่คลายขึ้นฉะนั้นวัตถุประสงค์ก็คือคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เป็นการส่งสัญญาณถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจให้นักท่องเที่ยวนะครับได้มาเที่ยวที่จังหวัดนครราชสีมาฉะนั้นการที่เราได้มีการจัดงานด๊ะด๊าดดนตรีของดีเมืองโคราชเนี่ยผมถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจมอบความสุข ส่งความภาคภูมิใจแล้วก็ชูจุดแข็งของจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ถือว่าเป็นการที่จะให้กำลังใจกับวงดนตรีนะครับสุรนารีนะครับเพราะถือว่าได้สร้างชื่อเสียงแล้วก็เป็นการ ตอกย้ำนะครับว่า ความรู้คู่คุณธรรมนะครับอย่างวันนี้เด็กๆนักเรียนทุกคนก็จะเคร่งเครียดกับการเรียนเคร่งเครียดกับเทคโนโลยีแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องสมองเนี่ยนะครับพัฒนาแล้วมีความรู้แล้วแต่ทำยังไงให้ร่างกายและจิตใจเนี่ยไปได้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยดนตรีศิลปะนะครับกีฬาต่างๆเนี่ยเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะทำให้ร่างกายจิตใจของเยาวชนของชาติของนักเรียนเนี่ยมีความพร้อมก็เหมือนกับเราบอกว่าความรู้คู่คุณธรรมแต่วันนี้เทคโนโลยีก็ต้องคู่กับซอฟต์พาวเวอร์นะครับฉะนั้นผมคิดว่ากิจกรรมวันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จะกระตุ้นนะครับให้เด็กๆเยาวชนมีดนตรีในหัวใจนะครับก็นึกถึงคำกลอนของสุนทรภู่ บอกว่าอันดนตรีมีคุณทุกอย่างไปย่อมใช้ได้ดั่งจินดาค่าบุหรี่นะฮะวันนี้เอาดนตรีมาสร้างความสุขสร้างความรักเป็นพลังทางเศรษฐกิจเป็นพลังในการพัฒนาประเทศนะครับฉะนั้นผมก็ต้องขอขอบคุณและก็ขอให้กำลังใจวงสุรนารีนะครับเพราะว่ามีภารกิจใหญ่ๆอยู่สองงานเนี่ยเห็นว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยจะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพไปแข่งขันนะครับเพื่อที่จะเพิ่ม ranking นะเพิ่มอัตรานะครับเหมือนกับไปสอบแล้วก็เขาก็จะให้คะแนนเพื่อเพิ่ม ranking ของมาตรฐานของวงนะครับซึ่งจะจัดขึ้นโดย World Organization of Marching Show Band นะครับที่กรุงเทพวันที่สิบเอ็ดไปแล้วก็ วันที่สามสิบเอ็ดก็ยังได้รับเชิญนะครับให้ไปแข่งขันไปแสดงดนตรีที่กรุงเทพมหานคร อันนี้ก็เลยนึกถึงสมัยก่อนครับเวลาที่เขากระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับประเทศเนี่ยเขาก็ถือว่ามีมีวัฒนธรรมแลกเปลี่ยนกันอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับเอาวัฒนธรรมของคนโคราชไปกรุงเทพแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์แล้วก็ก่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีในหมู่พี่น้องประชาชนนะครับฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าท่านผู้มีเกียรตินะครับวันนี้ไม่มีเก้าอี้นั่งนะเต็มไปหมดมาให้กำลังใจ กับเด็กๆนักเรียนที่ได้สร้างชื่อเสียง ก็ขอให้เดินทางไปแข่งขันนะครับ ไปโชว์ไปแสดงทุกอย่างที่กรุงเทพประสบความสำเร็จนะครับ มีชื่อเสียง แล้วก็ได้เดินทางไปทุกอย่างด้วยความปลอดภัยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางโรงเรียนสุรนารีที่ได้สร้างนะครับวงดนตรีจนวันนี้มีชื่อเสียงทั่วโลก แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับได้ได้ประสบความสำเร็จนะครับ ผมขอถือโอกาสนี้นะครับกล่าวเปิดงาน ด๊ะด๊าดดนตรีของดีเมืองโคราชนะครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านได้รับชมดนตรีด้วยความสุข ด้วยความภาคภูมิใจ ด้วยความรักกับจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเรา ขอบคุณครับ สวัสดีครับ